อาจารย์ครับอาจารย์จะทำอะไรอะครับอย่านะครับอาจารย์
ป๊อปเธออยากได้เกรดดีๆมีเงินใช้และมีโทรศัพท์ใหม่ไหมล่ะ ถ้าเธออยากได้ในสิ่งที่เธอไม่มี อาจารย์ช่วยเธอได้นะ
ไม่นะครับอาจารย์อาจารย์อาจารย์ครับไม่นะครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยช่วยด้วยครับ
เป็นเด็กดีของอาจารย์นะ แล้วเธอจะได้ในสิ่งที่เธอต้องการ และอย่าไปปากโป้งนะ รู้เปล่า
กลับมาแล้วเหรอ ซื้ออะไรมากินปะ
ยังไม่ได้ซื้ออ่ะ พิมพ์ผมมีเรื่องจะปรึกษาน่ะพอดีว่าผมโดน
โอ๊ย ก็บอกว่าพิมพ์หิว จะพูดอะไรเยอะวะออกไปซื้อข้าวดิ แล้ว สภาพเป็นไรเนี่ยไปไฟกับหมาที่ไหนมา ดูแลตัวเองบ้างดิป๊อป
พิมพ์ คุณไม่ถามผมสักหน่อยเลยเหรอว่าผมไปโดนอะไรมา
อะไรอีกก็บอกว่าหิวหิวได้ยินไหมออกไปซื้อข้าวสักทีดิ อะไรในกระเป๋าอ่ะ
เฮ้ยพิมพ์
โอ้ เอาเงินมาจากไหนเยอะแยะวะ
พี่เอาไหมนะพิมพ์นี่เป็นเงินค่าหอของเรานะเราค้างค่าหอมา2-3 เดือนแล้วนะพิมพ์
โอ๊ ย โอ๊ย รำคาญเว้ย กูจะเอาไปปาร์ตี้กับเพื่อนเว้ย เฮ้ย ดูดีๆนี่ ก็หล่อเหมือนกันนี่ มานี่มานี่ลุกมา เร็ว นั่งตรงนี้นะ เซ็ตผมสักหน่อยสิ อยู่นิ่งนะอยู่นิ่งนะ
เฮ้ยพี่คุณจะทำอะไรอ่ะ พิม
ก็แก้ปัญหาการเงินของเราไง นี่ขออนุญาตเอารูปไปโพสต์ในกลุ่ม sideline นะ ฉันว่าพวกแม่บ้านแก่ๆที่ผัวไม่ทำการบ้านน่ะน่าจะชอบเงินดีด้วยนะ
พิมพ์นี่คุณทำบ้าอะไรเนี่ยฮะ
หรือมึงมีวิธีที่ดีกว่านี้อะฮะ ลำพังมึงทำงานเสริมโง่ๆนั่นน่ะ มันไม่พอกินหรอกเว้ย มึงจะแก้ปัญหายังไงกูถามหน่อยมึงจะเอาเงินมาจากไหนฮะป๊อปมึงจะทำยังไงตอบกูดิมึงจะทำไงฮะ อย่างโง่ไปหน่อยเลย
เออ เอาดิ ทำอะไรก็ทำเลย กูไม่มีอะไรเสียแล้ว
ดี พูดง่ายๆแบบนี้สิจ๊ะ ได้ลูกค้าแล้วจะบอกนะไปเที่ยวก่อน เฮ้ยพวกมึงนี่
หืม
งานเสริมใหม่แฟนกู พวกมึงช่วยไปโปรโมทหน่อยดิหรือว่าถ้าสนใจอยากใช้บริการก็ได้นะเว้ย
เฮ้ยไหนไหนดูดิ เฮ้ยเด็ดว่ะ
ไหนไหนชอฉันดูหน่อยสิ อุ๊ยแพงป่ะ
10,000
โหย10,000เลยเหรอแก
โอ้ยมึงก็นักกีฬาจังหวัดนะเว้ยรับรองว่าเครื่องฟิตปัง
กูเอามือหนึ่งใช่ปะ กูโอนเลย
เฮ้ย อุ้ยต้องแบบนี้สิวะเจ๊ดาว
ดาวกูขอชิมด้วยได้ป่ะ
ไม่ต้อง เฮ้ยป๊อปตื่นได้แล้วตื่น
อะไรอะพิมพ์ ผมไม่ค่อยสบายอ่ะคุณมีอะไรหรือเปล่า
เฮ้ยอย่ามาสำออยได้ปะนี่ฉันหาลูกค้าให้ได้ละเขาจ่ายตังมาแล้วด้วย ลุกมาทำงานได้แล้วเร็ว
หวัดดีจ้ะป๊อป จำกันได้มะ
เฮ้ยมึงเดี๋ยวกูไปรอร้านเดิมนะ ยังไงก็ enjoy นะเว้ย
ไปเก็บของ
ฮะ
ไปเก็บของแล้วหนีออกไปจากที่นี่กัน
หนี หนีไปไหนอะ
ทำไมนายต้องทนอยู่กับคนแบบนี้ด้วยมันทำกับนายขนาดเนี้ย แฟนภาษาอะไรบังคับให้แฟนตัวเองขายตัว แล้วไหนจะอีอาจารย์ชั่วๆนั่นอีก ทำไมคนดีๆแบบนายอ่ะต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยวะ ฉันอ่ะทนดูต่อไปไม่ได้ละ เรื่องระหว่างนายกับอาจารย์อ่ะฉันรู้หมดแล้ว ฉันคิดว่าจะไปบอกพิมพ์เรื่องที่นายเจอมา แต่ฉันก็บังเอิญได้ยินว่า มันจะให้นายไปขายตัว
ก็แก้ปัญหาการเงินของเราไง นี่ขออนุญาตเอารูปไปโพสต์ในกลุ่ม sideline นะ ฉันว่าพวกแม่บ้านแก่ๆที่ผัวไม่ทำการบ้านน่ะน่าจะชอบเงินดีด้วยนะ
ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เถอะนะป๊อป ที่บ้านฉันมีธุรกิจ นายน่าจะช่วยดูแลได้ ส่วนเรื่องพิมพ์กับอาจารย์เลวนั่น ฉันให้พ่อฉันจัดการเรียบร้อยแล้ว แล้วเรื่องของนาย ไม่ต้องห่วงนะ ไม่มีใครรู้เรื่องแน่
ขอบคุณนะดาว ขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ผ่านมานะ แล้วก็ ขอบคุณที่ช่วยชีวิตฉันเอาไว้นะ
ไอ้ป๊อป ไอ้ชั่ว อีดาวอีเพื่อนชั่วมึงหักหลังกู
ก็สมควรแล้วนี่ มึงนั่นแหละที่ชั่ว นี่สำหรับมึงอีอาจารย์ชั่ว